เกิดทันไหมคะ
ต้องถามคนนี้ต้องถามคนนี้ <laughs> ต้องถาม
พี่จุงเกิดทันไหมคะไทยทำไทยใช้ไทยเจริญสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เมื่อวานน่ะแนนคุยนักธุรกิจคนนึงเขาบอกว่าถ้าเยอะแยะมากมายไม่ขายเขาหรอกทำเนี่ยไทยทำไทยใช้ไทยเจริญไปเลยทำกันเองกินกันเองได้ไหมนะ
อืม จริงๆมันมีหลายเรื่องนะการที่เราจะยอมอเมริกาอย่างเงี้ยสมมติเราให้ 0%ในบางสินค้าหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ถามว่าจีนก็จะมาถามอ่ะแล้วอาจจะจีนก็ได้0%เยอะอยู่แล้วญี่ปุ่นเอยเกาหลีเอยเขาก็จะมากดดันหรือเปล่าเพราะเกมพวกเนี้ยเกมไม่จบไง
อืม
คือมันเป็นเกมที่มันมีแคนนอนต่อได้ถ้าเราแบบยอมซีซัวไปหมดทุกอย่างอะโลกมันวุ่นวายอะแต่จริง่
ใช
ย้อนกลับมาที่เราเคยบอกอะภาษี36%เนี่ยจริงๆแล้วคนอเมริกาเราอะผู้ผลิตในเมืองไทยอะ ไม่ได้โดน100%นะสมมุติว่าพี่ส่งของไปราคา100 บาทพี่ไม่ได้โดนบวก36%นะ หมายถึงว่าผลกระทบอะว่ามันก็มีสมมุติเราแบ่งสามปาร์ตี้ในเรื่องของ
อืม
supply นะ คนส่งออกคือเรา exporter แล้วกัน
อืม
คนที่เอาเข้าไปคือ importer ของอเมริกาแล้วก็ผู้บริโภคของอเมริกาไอ้สามก้อนเนี้ย มันไม่ได้โดนกัน หารเท่ากันหรือว่าไม่ใช่โดนคนใดคนหนึ่งทั้งก้อนด้วยนะต้องขึ้นอยู่กับชนิดสินค้าเช่นถ้าเราเป็นวัตถุดิบเป็นสินค้าขั้นกลางเนี่ยมันจะเฉลี่ยสามคนเนี่ยโดนคนละ10 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเป็น
อืม
น้ำมันน้ำปลาอะไรอะไรพวกเนี้ยเราก็จะโดนเยอะหน่อยคนที่โดนเยอะรองลงมาก็คือ
อืม
วอลมาร์ทฮอลมาอะไรพวกเนี้ยคือคนที่ import เข้าไปผู้มีคนอเมริกาเนี่ยอาจจะโดนไม่ได้เยอะเข้าจริงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องภาษีรอบเนี้ยมันมีสามนัยยะเรื่องพวกนี้ว่าเราอยู่ใน industry อะไรที่ส่งออกไป แล้วคนที่
อืม
import เรา เจ้าของแบรนด์โดยตรงหรือเป็นห้างค้าปลีก หรือเป็น SME ของอเมริกาก็มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้จริงอาจต้องดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวพอมันผ่านไปนะพอเรื่องนี้มันจบเคลียร์จบ เราเนี่ยนะ exporter เราก็จะต้องไปลดต้นทุนบางส่วนเพื่อ ประเทศชาติก็อาจต้องปรับเช่นอันที่ตอนนี้มีคนเริ่มพูดแล้วนะทางแก้ของประเทศไทยเฮ้ยเราก็ทำบาทอ่อนกันไปสัก10%ก็ได้นะ แต่ว่าเราโดน30
อืม
36ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคนที่จะรับราคาหมดเนี่ยเราอาจจะโดน1 ใน 3แล้วเราบาทเราอ่อนไปสัก10%ก็แก้ปัญหาได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ
อืมอืม
ผู้ผลิต exporter ที่บอกว่าหุ้นเมืองไทยหลายตัวจะโดนเนี่ยถุงมืออาหารสัตว์อะไรพวกเนี้ยชิ้นส่วนรถยนต์หรือยางเนี่ยเราอาจจะโดนไม่เต็มเพราะไอ้สิ่งที่
อืม
concern แต่ราคาหุ้นในหลายๆตัวเนี่ยจริงมันลงมามากกว่าไอ้ผลกระทบที่อาจจะโดนเก็บภาษีมันจริงๆเดี๋ยวจุดเนี้ยจะเริ่มเห็นว่าทำไมตลาดเราเริ่มแข็งแกร่งอย่างที่ถามเพราะว่าเขามาเริ่ม analyze ลึกๆแล้วเห็นว่า Impact ต่องบการเงินเนี่ยจริงอาจจะไม่สูงปี๊ดจนแบบว่าจากเคยส่งออก1 ล้าน100 ล้านหรือ100%เนี่ยหายไปเลย อาจจะ โดน margin บางส่วนด้วยแล้วก็สินค้าอาจจะไม่ได้หายไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพอเราเริ่มเห็นภาพในตลาดมันเริ่มไม่ค่อยตอบรับกับเรื่องภาษีทำเท่าไหร่ละยกเว้นอยู่ดีเขาโมโหเราขึ้นมา
อืม
เก็บกลับไป70อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะ
อืมอันนี้เกลียดกันแล้วล่ะ
ตกใจจริง อั <laughs> ไม่รู้เขาไม่โกรธอะไรเรามาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งต้องดูว่ารายละเอียดของการเจรจาเนี่ยเนื่องจากคุณพิชัยไม่ได้พูดเยอะว่าทำขออะไรแลกอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มันดู รับได้รับไม่ได้หรือเปล่านะฮะอย่างที่
เมื่อวานนี้มีแค่ตัวเลขเดียวพี่จุงที่คุณพิชัยบอกก็คือเราอะเสนอไปเรายอมได้ 90% ที่จะเป็นศูนย์
อืม
ไม่ได้ยอมทั้ง
ใช่
100%
เขาก็พูดอยู่ใช่ไหมว่าพี่ก็ฟังคลิปทันหุ้นอยู่เขาก็บอกแล้วเราจะดีกว่าเวียดนามได้ยังไง <laughs> เราเสนอน้อยกว่าเวียดนามซึ่งก็ดีนะถามจริงๆไม่ใช่ยอมไร้สาระไปเมื่อเดี๋ยวจีนก็มากดดันเราอีก
อืม อืม
หลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงเราอยู่ใน
อืม
สองมหาอำนาจใหญ่ที่มันกระชากไปชากมาเราก็อาจจะต้องแบบบางเรื่องอ่อนคนนี้บางเรื่องได้คนนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อืมมันถึงขั้นต้องเลือกข้างไหมนะพอดีทำประเด็นนี้วันนี้อยู่ว่าแบบต้องเลือกข้างไหมว่าเราไหนๆก็มีจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะอะไรเงี้ยเราเลือกข้างไปเลยได้ไหม
อืม อืม คือประเทศไทยอ่ะเคยเลือกข้างไว้จริงๆนะถ้าย้อนไปตั้งแต่สงครามโลกหลายๆเรื่องอ่ะอย่างรอบสงครามโลกครั้งที่สองที่กับญี่ปุ่น
อืม
เราไม่ได้เลือกข้างนะจริงๆอ่ะญี่ปุ่นเนี่ยขอผ่านประเทศไทยเพื่อทำเข้าไปโจมตีฝั่ง อินเดีย
อืม
เราก็มีจอมพลปเนี่ยให้เขาผ่าน แต่ก็จะมีกลุ่มที่ต่อต้านเพราะฉะนั้นกลายว่าพอจบสงครามโลกเราไม่ใช่เป็นประเทศผู้แพ้สงครามเหมือนญี่ปุ่นนะ
อ่า
เรากะเนี่ยรอบนี้ก็ก้ำกึ่งแต่มันไม่ได้รบกันด้วยสงครามอย่างไงมันเป็นสงครามการค้าเราก็อาจจะต้องทำตัวซ้ายให้เขาทีขวาให้ทีผมว่าท้ายที่สุดนะด้วย position ประเทศไทยเป็นประเทศที่ พึ่งหลายๆอย่างจาก ทั้งท่องเที่ยวทั้งอุตสาหกรรมมันไม่ได้เทไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าโดยของผมว่าเราเลือกข้างไม่ได้จริง
อืม
อืม
ๆมันไม่เหมาะกับ character ของคน ทั้งโลจิสติกเราอยู่ในประเทศที่เป็นโลจิสติกใช่ไหมอยู่กึ่งกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกข้างมากไม่ได้หรอกเราทำตัวเป็นทางผ่านทั้งคู่หมดเลย
ค่ะ พี่จุ๊กแต่ยังไงก็เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ต่อเนื่องถึงวันนี้นะที่ตลาดค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง
อืม
อืม
ไม่ได้แบบเทกระจาดลงมาเหมือนช่วงที่มีการประกาศใหม่ๆ
ใช่ นะ
กลยุทธ์ช่วงนี้ทำไงคะ
จริงๆพี่ว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในชุดที่ยังมีชุดข่าวที่เราต้องรอติดตามอยู่นะคือ trade war เนี่ยเดี๋ยวเราคงรู้ในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ใช่ไหมสัปดาห์หน้าก็จะเล่าเข้าสู่การเมืองอีกรอบหนึ่งหลังจากที่หมดช่วงเวลาที่คุณอุ๊งอิ๊งจะยื่นเอกสาร เขาเรียกว่าอะไรนะแก้ต่างตัวเอง ในสิ่งที่สวฟ้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่า ขาดคุณสมบัติในการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีการเมืองรออยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องของงบการเงินที่จะเริ่มทยอยออกแต่ช่วงสิ้นเดือนจริงๆแบงก์ก็เริ่มออกวันที่16 17นี้แล้วนะแล้วก็งบการเงินที่จะเริ่มออกช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมไปจนถึงกลางสิงหาเพราะจริงๆเนี่ยจะเห็นว่า เรามี bullet ของเราต่อเนื่องแล้วก็มีเรื่องของ ลดดอกเบี้ยของเฟดที่คนก็เก่งๆกันยาหรือเปล่าด้วยนะ เห็นว่าเรื่องที่ไม่แน่นอนสองเรื่องก็คือเรื่องของ สงครามการค้าแล้วก็การเมืองที่เราเดาไม่ออกว่ามันจะศูนย์หรือหนึ่งนะครับ
อืม